ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดี เจ้าพระยา แม่โขง เป็นกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับอนุภูมิภาค มีสมาชิก ห้า ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา เวียดนาม และไทย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ คือ ส่งเสริมเศรษฐกิจตามแนวชายแดน อำนวยความสะดวกทางการค้า ลดช่องว่างทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิก สร้างการเจริญเติบโตแบบยั่งยืน และส่งเสริมการบูรณาการของอาเซียน แผนแม่บท ACMECS ระยะ ห้า ปี เป็นแผนการดำเนินงานของกรอบความร่วมมือ ACMECS ในปัจจุบัน ภายใต้วิสัยทัศน์ Building ACMECS Connect by สองพันยี่สิบสาม ที่ประกอบไปด้วย สาม เสาหลัก ได้แก่ หนึ่ง การสร้างความเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อในอนุภูมิภาค มุ่งเน้นการพัฒนาเชื่อมรอยต่อเส้นทางคมนาคม ระหว่างประเทศสมาชิก สอง การสอดประสานด้านเศรษฐกิจ สร้างความสอดคล้อง และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในกฎระเบียบ และมาตรการของสถาบัน สาม การพัฒนาภูมิภาค มุ่งเน้นการพัฒนาที่สร้างความยั่งยืนด้วยนวัตกรรม สร้างการเกษตรยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมการทำเกษตรที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด และไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ประเทศเพื่อนบ้านของไทย ซึ่งเป็นสมาชิกกรอบความร่วมมือ ACMECS ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางด้านการเกษตร โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร ให้ได้มาตรฐานระหว่างประเทศ รวมทั้งมุ่งเน้นการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย ประเทศไทยมีความเชี่ยวชาญทางด้านการเกษตร จึงควรมีบทบาทนำในการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตร โดยนำศักยภาพที่มีมาพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร นักลงทุนไทยมีบทบาทหน้าที่ในการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรในภูมิภาค ซึ่งสินค้าเกษตรที่เป็นที่ต้องการในตลาดโลก ได้แก่ กาแฟออร์แกนิก ธัญพืช มันสำปะหลัง เป็นต้น
กรอบความร่วมมือ ACMECS เป็นกรอบที่รัฐบาลไทยมีบทบาทนำในการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประกอบด้วยลาว กัมพูชา พม่า และก็เวียดนามนะครับ ผลการศึกษาเราพบว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของการเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตร ถ้าไทยอยากจะได้โอกาสจากการเติบโตของด้านเกษตรเพื่อนบ้านเนี่ยเราควรจะส่งเสริมให้นักธุรกิจไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตร ซึ่งซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญเรามีองค์ความรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามเพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกันเราก็ควรจะมีบทบาทในความให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ด้านเทคนิคในการแปรรูปสินค้าเกษตร การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องการแปรรูปสินค้าเกษตรบริเวณชายแดน การสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรร่วมกันในตลาดโลก เพื่อให้สินค้าเกษตรจากภูมิภาค ACMECS เนี่ยเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์ร่วมกันจากการเติบโตของเพื่อนบ้านนำความรู้และประสบการณ์ของคนไทยมาผนวกกันเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกครับ
จากกรอบความร่วมมือ ACMECS ทั้ง แปด ยุทธศาสตร์ มีจำนวน สี่ ยุทธศาสตร์ ที่สามารถมีบทบาทส่งเสริมการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ระหว่างประเทศสมาชิก ACMECS คือ หนึ่ง ด้านการเกษตร จากกรอบความร่วมมือ ACMECS ได้กำหนดแนวทางการส่งเสริมการทำเกษตรพันธสัญญา ที่ส่งเสริมให้แต่ละประเทศสมาชิก เลือกลงทุนอุตสาหกรรมเกษตรในประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะผลิตผลทางการเกษตรที่ผลิตไม่เพียงพอในประเทศ รวมถึงครอบคลุมประเด็นการลดภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรที่อยู่ในเกษตรพันธสัญญา ซึ่งส่งผลให้การไหลเวียนของสินค้าเกษตรและสินค้าเกษตรแปรรูปเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยปัจจุบันได้ทำการบันทึกข้อตกลงทางการเกษตรพันธสัญญาที่ดำเนินการระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว และประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา สอง ด้านการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุน โดย ACMECS มีวิสัยทัศน์ในการจัดตั้งศูนย์ One Stop Service เพื่อการค้าบริเวณชายแดน ปรับปรุงกฎหมายเพื่อส่งเสริมการตรวจสอบสินค้ารอบเดียวบริเวณชายแดน และโครงการความร่วมมือด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ สาม ด้านการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคม ครอบคลุมประเด็นที่เกี่ยวข้อง เช่น ACMECS Single Window Transport Corporation ซึ่งจะผลักดันการทำข้อตกลง และกฎระเบียบการขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างประเทศสมาชิก ACMECS ให้สอดคล้องกัน สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากการทำอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อความยั่งยืน ACMECS จึงมีวิสัยทัศน์ในประเด็นดังกล่าว โดยการจัดตั้งคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม มีการนำเสนอกรอบข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ นอกเหนือจากการขับเคลื่อนกรอบความร่วมมือ ACMECS เพื่อเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือระหว่างประเทศแล้ว ประเทศไทยควรมีนโยบายพัฒนาห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตร ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ สินค้าเกษตรแปรรูป บริเวณพื้นที่เชื่อมต่อชายแดน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และส่งเสริมให้กลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม มีช่องทางในการเข้าสู่ธุรกิจอาหารแปรรูป โดยรัฐควรกำหนดสิทธิพิเศษให้แก่นักลงทุน และอำนวยความสะดวกในด้านการขนส่ง สินค้าเกษตรข้ามพรมแดน สอง พัฒนาตลาดสินค้าเกษตรปลอดสารพิษ จากความได้เปรียบด้านการผลิตสินค้าออร์แกนิก ในกลุ่มประเทศสมาชิก ACMECS ซึ่งมีตลาดที่ชัดเจน และสามารถขยายตลาดได้อย่างต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่ง และการพัฒนาสินค้าเกษตรแปรรูปในภูมิภาค รวมทั้งพัฒนาระบบการขนส่ง เพื่อเชื่อมต่อไปยังตลาดที่สำคัญ รัฐบาลไทยต้องแสดงบทบาทผู้นำที่ชัดเจน ในการผลักดันให้เกิดระบบศุลกากร แบบ e-custom ที่สมบูรณ์ และลดมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี สี่ ส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องจักร และการบริหารจัดการสินค้าเกษตรอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่ การส่งเสริมทุนวิจัยพัฒนาด้านเกษตร สี่จุดศูนย์ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการเกษตรในภูมิภาค ห้า สนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตร ให้กับประเทศสมาชิก ACMECS เพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศ และเพื่อวางรากฐานด้านการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรของไทย หก การพัฒนาและสร้างมาตรฐานสำหรับสินค้าเกษตร ภายใต้เครื่องหมายของ ACMECS รวมถึงให้ความช่วยเหลือประเทศสมาชิก ในการพัฒนาสินค้าให้เป็นไปตามกรอบมาตรฐานที่กำหนด เจ็ด การสนับสนุนการตั้งฐานการผลิตสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า ศูนย์กลางด้านการขนส่ง ศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ และการแสดงสินค้านานาชาติ แปด สร้างกรอบความร่วมมือ ระหว่างรัฐบาลและการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการเจรจาการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศ เพื่อก่อให้เกิดการจับคู่ทางธุรกิจ ซึ่งจะดำเนินการตามนโยบายความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศในภูมิภาค จากการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป เพื่อเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อิรวดี เจ้าพระยา แม่โขง เป็นปฐมบทแห่งความร่วมมือ เพื่อผลลัพธ์ที่นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในอนาคต
ประเทศความร่วมมือ ACMECS เป็นอนุภูมิภาคที่มีศักยภาพด้านการค้าและการลงทุน เพราะเศรษฐกิจกำลังเติบโต มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ประเทศในกลุ่มนี้มีความใกล้ชิดทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว กระทรวงพาณิชย์มีนโยบายส่งเสริมการค้าชายแดนและการค้าข้ามแดน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ต่างจังหวัด ITD ในฐานะเป็นสถาบันวิชาการสังกัดกระทรวงพาณิชย์ ได้กำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานมุ่งพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดน โดยร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่งเสริมการค้าชายแดนและข้ามแดน ลดมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี ให้ความช่วยเหลือทางการค้าแก่ประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน กรอบความร่วมมือ ACMECS ถือเป็นกรอบความร่วมมือสำคัญ ที่จะมีบทบาทเป็นแพลตฟอร์มขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในระยะ สองถึงสาม ปีข้างหน้า ITD จะมุ่งเน้นพัฒนาและส่งเสริม ให้คนไทยมีความรู้เรื่องห่วงโซ่อุปทาน สินค้าเกษตรแปรรูปที่ยั่งยืน รวมทั้งพัฒนาศักยภาพ การเป็นผู้บริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรแปรรูปให้แก่นักธุรกิจไทย